คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกบัตรหมดในพริบตา
ใช้ว่าพริบตาจริง
หมดแล้ว
คือหมดจริง ๆ ใช่ไหมคะ
หมดจริงๆเออ
หมดแล้วแบบหมดจริง
รู้สึกไว้ยังไงบ้าง
ความรู้สึกเป็นไงลูก
ๆเออ
ๆรู้สึก
อ่ะเริ่มต้นก่อนเลยอ่ะความรู้สึกเราหลังจาก
ตกใจ หนูทำตัวไม่ถูก เพราะว่าหนูยังคิดว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวลืมตาขึ้นมาหนูจะลองกดดู เพราะว่าอยากลองระบบ
อ่า
อยากลองระบบ
อะไรของเรา
เออเออเออ
ใช่แล้วก็เหมือนกดไม่ได้แต่ว่าหนูนึกว่าเว็บค้าง
โบ
อ่าแต่จริงๆบัตรเขายังไม่ได้เปิดขายตอนนั้น
ใช่
ใช่ไหม
ช็อต
จอ
ช็อตเลย
เออ
ฟิล
แต่ตอนแรกเหมือนโบบอกว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังคาดฝันว่าตัวเองจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
อืม คอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
ยังไงยังไงลูก
เวลาเหมือนต้องให้สัมภาษณ์เรื่องคอนเสิร์ตโบจะคิดตลอดเลยว่า โบจะพูดอะไรที่ดูไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนใจจริง ๆอ่ะคือจริง ๆ ไม่ได้อยากจัดคอนเสิร์ตตัวเองเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อืม
เครียดเกินไปกับเรื่องนี้แล้วการเล่นคอนเสิร์ตมันเป็นการที่แบบมันจะเกิดขึ้นครั้งเดียว
เออ อืม
แล้วคนก็จะจำไปตลอด ถ้าเราทำอะไรที่มันผิดพลาดหรือถ้าเราแบบ
อ่า
ทำอะไรที่ไม่เก็บรายละเอียดหรือวางแผนตรงไหนไม่ดี
เออ
เราจะรู้สึกแย่ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าแบบเรายังไม่คู่ควรพอที่จะแบบชั่วโมงบินเรายังไม่พอที่จะทำคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งหนึ่งอะไร
อืม
คือโบคือเราเป็นคน
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แบบนายละเอียดเหรอ ทุกขั้นตอนที่เราต้อง
ยายเครียดอะไร
มีส่วนเกี่ยวร่วมด้วยหมด
นี่
เออ
การ retouch รูปเอง
การ retouch รูปเองเหมือนตัวจริงอยู่ไหมคะ
อ่า
เหมือนจริงปะ
เหมือน
ก็ เอาตรงๆนะคะ ก็รูปนี้ผ่านการ retouch กับหน้าของโบนะคะ แล้วก็หน้าตรงนี้
เออ เออ
ช่างหน้าเนรมิตตั้งแต่ตี 5
ตี 5ของเมื่อวานด้วยนะ
จนตอนนี้เวลาบ่าย
เออ
3 โมงของวัน
เออ
ก็ยังเป๊ะ
นี้
ของวันนี้
อยู่
ยังเป๊ะ ช่างหน้าต้องคอยเฝ้าดูตลอด
เออ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ว่ามันเป็น
เออ
ใช่ ก็เหมือนเป็นคนเก็บรายละเอียดกับเรื่องของตัวเอง
นี่เออ
แบบว่ากลัวกลัวบางอย่างที่เราทำมันจะแบบว่า
เออ
ไม่สมบูรณ์แบบในส่งต่อให้คนฟังแล้วไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม
ไม่ดีไม่ perfect เออ เออ
พูดยากเพราะว่าปลอมทั้งคู่ค่ะ
<laughs>
แสดงว่าคอน
อ่ะ ลานตาคอนเสิร์ตมีอะไรจะละลานตาในคอนเสิร์ตเราขนาดไหนคะ
อืม
จริง ๆ ตอนที่ ตั้งชื่อคอนเสิร์ตนี้มา มันเกิดแค่ว่า เราอยากเอาตัวเองมาผสมกับคอนเสิร์ตนี้จะใช้คำว่าอะไรดีแล้วเราก็
อืม อืม
ดูเป็นคนแบบว่า เหมือนอยากใส่ตัวเองลงไปอะค่ะ คิดหลายคำมากจนรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้วมันไม่อยากคิดละ ก็ดูสภาพห้อง ห้องรกมาก
อ่า
ห้องรกแบบไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในห้องอะมันแบบ ของมันแบบ เกะกะมากเกะกะเรียกอีกทีว่าละลานตา
อ่า อ่า
ละลานตาก็เลยกลายเป็นลานตา
อือหือ
อ่า
ลานตาจริงๆมันเป็นลานของสายตาที่แบบจะมองเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามุมมองมุมมอง
ใช่มันเหมือนเป็น visual อย่างหนึ่งที่เราก็ชอบดีไซน์ในเรื่องนี้ด้วย
อืม
แล้วก็
อ่า
เป็นในส่วนของความเยอะของเราที่เราเป็นคนแบบเยอะๆ จะทำอะไรก็เหมือนย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งนั้นตลอด
เออ
จะช้อปปิ้งก็ต้องซื้อเป็น10อย่าง จะแต่งเพลงก็ต้องจิ้มจิ้มเคาะเคาะกว่าจะผ่านมา
เออ
เราก็เลยใช้ความเยอะของตัวเองอะค่ะ เหมือนประดิษฐ์สร้างคอนเสิร์ตขึ้นมาเขาเรียก
เป็นปราณตา
ได้ว่าใช้ทั้งข้อดีของตัวเองแล้วก็ข้อเสียของตัวเองในความ
เออ
ย้ำคิดย้ำทำบางอย่าง ใช่มาเป็นชื่อคอนเสิร์ต
เออ ทำไมเราไม่ใช้คำว่าคอนเสิร์ตเยอะ
เยอะคอนเสิร์ตเยอะ
ๆเยอะไปเลยจบๆตรงตัว
เปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนชื่อทันไหม
<laughs> ถามสปอนเซอร์ก่อน
เอออันนี้ดีแล้ว
<laughs> เออ
มันเราใส่อะไรเข้าไปบ้างในความละลานตาครั้งนี้
มันใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
เพลง
อืม
จริงๆพยายามนะที่จะให้คอนเสิร์ตแบบว่าดูเล็กๆแล้วก็ดูเป็นอะไรที่น้อยที่สุดเพราะว่าอยากเป็นมินิมอลบ้าง
ไม่ใส่
เอา
แต่ว่าต้องยอมรับว่าตัวเรานั้นมินิมาร์ท
อ่า
มันมายิ่งใหญ่ มันจุทุกอย่าง
ของเยอะ ใช่เราเป็นคนอยู่กับอะไรไม่รู้เยอะไปหมดแม้กระทั่งความคิดแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งเนื้อเพลงบทเพลงหรือดนตรีรายละเอียดแม้กระทั่งรูปเรา
อื ม
ละเอียด
อืม
ก็ retouch เยอะมาก
หมดเลย
อ่า
อะไรแบบนี้
วันนี้จะกี่เพลงฮะโบกี้
คอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
วางไว้วางไว้เออ
อืม
ไม่ได้วาดไว้เลยค่ะ
เออ
และนี่คือสิ่งที่โบไม่ได้วาดไว้
อ่า
เออหลายคนลุ้นแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญแกสเกรับเชิญ
หนูก็ลุ้นเหมือนกันค่ะแขกรับ
อ่า
อ่า
เชิญ
อ่า
เขาตอบรับเราหรือยังคะ
เออ
เขาตอบรับหรือยัง
ก็ตอบแล้วยังตอบแล้ว
อ่า
จริงหรือเปล่า
เอา
ไม่มี
เออ
แล้ว
เซอร์ไพรส์
อาจจะ
บอกได้ไหม
เออ
แย้มได้ไหม
บอกได้ไหมบอกได้ไหม มีใครบ้าง
เออคนคุ้นเคยหรือเปล่า
เออ
วาดไว้ไหมคะว่าต้องมา
วาดอะไรเหรอคะ
<laughs>
อุ๊ย
อาจจะต้องรอลุ้นในคอนเสิร์ต
อืม
ขอสคริปต์
รอลุ้นในคอนเสิร์ตรอลุ้นในคอนเสิร์ต
รอลุ้นในคอนเสิร์ตค่ะ
อ่าว่าจะมี guest เป็นใครบ้าง
ไม่แย้มสักหน่อยหรอ
มีบ้างไหมมีไว้ในใจบ้างไหม
มันพูดได้เลยเหรอ
อยากบอกว่าพยากรณ์ความสนุกไว้ให้แล้ว
อ่า
อุ๊ยสคริปต์ดี
เออ
พยากรณ์ความสนุกไว้ให้แล้วค่ะ
เออเชื่อหมอพูดไปว่าเชื่อหมอโบกี้สิคะ
เออ
หมอน
มันไม่มีอะไรใบ้เลยใช่ไหมในเนี้ย
ไม่มี
เอา
หรือว่าอาจารย์คาถาจะมา
มีบากี้โบกี้โบคลี่
ดูดวงในนี้
ใช่
เออ
มีสามคนที่มาแล้วบากี้โบ
แล้วก็มีพี่สิงโตนำโชคมา
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
คลี่
แล้วก็มีพี่โรสลินทิพย์มาด้วย
เออ
ไม่รู้ไปเรื่อย
จบแล้ววันนี้
จริงๆ element
อันนี้ต้องถามอยู่ป่ะหรือเราคุยกัน
เนี้ยมาจากเพลง
เอาแล้วถามต่อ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 
ฮะ
จริงๆ
ถามต่อ
ถามต่อเนาะ
เรียกได้ว่าคอนเสิร์ตอันเนี้ยมาจากคอนเซปต์ของโบคือความละลานตาความเยอะของตัวเองความย้ำคิดย้ำทำของตัวเอง
ถามอยู่ต่อ อ่า เออ
อีกส่วนหนึ่งคือมาของคือที่มาคือการชอบโหราศาสตร์ของตัวเองคือหลงไหลในไพ่ยิปซีในศิลปะ
เออ อืม
ของดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในสิ่งที่เราบางคนก็อาจจะแบบวิจารณญาณแต่ว่าโบก็รู้สึกว่าต่อให้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่สุดท้ายสิ่งนี้ก็เป็นศิลปะที่สวยงามเช่นกัน
อ่า อืม เออ
ในความคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตนี้คาดเดาไม่ได้นะคะ
อ่าจะมีเพิ่มรอบแหมโบพอมันแบบว่าขายไปหมด
เออไปบัตรมัน
บัตรมัน
แล้วอ่ะ
หมดแล้วว่า
หมดไวอ่ะหลายคนเขาก็
มันโซเอาแล้วอ่ะ หลายคนยังพลาดอยู่อะไร
พลาด
ก่อนบัตรได้ท่าน
เงี้ย
เพิ่มรอบไหม
ไหม
เราไหวไหม
เพิ่มรอบไหม
คือจริงๆเพิ่มได้แต่ว่าหนูไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าวันนั้นหนูน่าจะป่วยอยู่
อ่า มันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวหรอ
หนูรู้สึกว่าหนูจะทุ่มทุกอย่างหยุด หยุดงานทุกอย่างเพื่อซ้อมแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้พร้อมในวันนั้นจริงๆหนูรู้สึกว่าของที่ดีที่พิเศษที่สุดจะมีแค่หนึ่งครั้งค่ะ
อ่า นี่
ถ้ามีสองครั้งเรียกว่าพิเศษใส่ไข่
เลย ไปเลย
<laughs> ไม่ได้คิดมา
เออไม่เป็นไรเล่นไปก่อนอ่ะฝากถึงคนที่มีบัตรให้กำบัตรไว้ในมือให้แน่นๆดูแลสุขภาพ
เตรียมพร้อมยังไงเตรียมพร้อมยังไงไปดูคอนเสิร์ตโบกี้แล้วต้องเตรียมพร้อมยังไง
เพื่อไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่พี่บอกว่าคนที่มีบัตรต้องดูแลสุขภาพเนี่ย
บ้าง
อืม
มันไม่ถูก
ต้องยังไงฮะ
พี่ต้องบอกว่านักร้องดูแลสุขภาพ
<laughs>
อย่าไปป่วยวันนั้น
นักร้องคือมีช้อยเดียวค่ะต้องเล่น
อย่านะ
<laughs>
ทุกคนเป็นพยานนะคะ
เออ
ขอไม่ป่วยในวันนั้นนะคะ
เออ
หากจะป่วยสามารถป่วยหลังวันนั้นได้ค่ะ
เอออันนี้ขอใครอันนี้ขอใครเมื่อกี้ขอใคร
อันนี้ถ้าใครผ่านมาเห็นก็รบกวนพิจารณาไว้ด้วย
อ่าให้ช่วยเหลือหนูด้วย
ใช่ค่ะสปอนเซอร์ที่เป็นโรงพยาบาลสามารถเข้าได้ค่ะ
เอาได้เลย standby รถ
ใช่ standby รถฉุกเฉิน
ได้
ไปเรื่อยแล้วค่ะตอนนี้กลับมาที่คอนเสิร์ต
โบกี้เอานิดนึงเราจะมีเพลงใหม่เปิดบนเวทีคอนเสิร์ตมั้างไหม
มีไหมคะ
มีไหมฮะ
เพลงมันในอัลบั้มใหม่ลานตา
อ่า
ในอัลบั้มลานตา
อ๋อ อันนี้มันขึ้นอยู่กับโบใช่ไหมคะ
ใช่ว่าจะปล่อยเพลงเมื่อไหร่
เออ
<laughs>
เพลงน่ะมีแต่ว่าปล่อยเมื่อไหร่ยังไม่ทราบค่ะ
อ่า
รอลุ้น
อันนี้ยังไม่ทราบจริงๆไม่ได้ให้รอลุ้นยังไม่รู้เลยค่ะ
แต่ว่าทำไว้แล้วใช่ไหม
ทำไว้แล้วค่ะเหมือนจริงๆก็เตรียมตัวอัลบั้มใหม่ไว้แล้วระดับหนึ่งเลยค่ะ
อ่า เออ
แล้วก็ในคอนเสิร์ตอาจจะมีเพลงที่ทุกคน ไม่เคยฟังจากไหนไม่เคยปล่อย
อืม อ๋อเพลงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
อ่า อ่ะสุขภาพ
เออ เรา
สุขภาพสุขภาพ
เส้นเสียงเหรอคะจริงๆตอนนี้มันเป็นยาวมากเลยค่ะมันยังไม่หายตั้งแต่รอบนู้นที่ยกเลิกงานไปแล้วก็
ใช่ เออ
อืม
มันยาวเรื่อยๆด้วยความที่คนเป็นภูมิแพ้น่าจะเข้าใจเพราะอากาศหนาวมาเหมือนเป็นนรกสำหรับคนเป็นภูมิแพ้เลยแต่ก็เป็นสวรรค์เพราะอากาศดีนะแต่ว่า
อืม อ่า อืม
เราแพ้อากาศมากๆจนแบบฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดแต่ก็ยังถือว่าคงตัวได้อยู่
ก็เลยเป็นหวัดลงคออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นตลอดเลยค่ะ
มันอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื้อรังปะ
เออ
จริงๆจริงๆเรียกว่าเป็นตามฤดูกาลค่ะเพราะว่า
อ่า
อืม
มันจะมาช่วงเนี้ยหลังเดือน7สุขภาพจะเริ่มอย่างนี้แล้ว
อ่า
อ่า
แล้วก็ดันเป็นพอดีเลยเป็นช่วงอีเวนต์พอดีเป็นช่วง
เออ เออ
high season
ซึ่ง high season ของการป่วยของเรา
ใช่ใช่ที่ของการป่วย
<laughs>
ใช่ค่ะ
อันนี้โบ cancel งานไปเยอะเหมือนกันนี่ใช่ไหมต้องเลื่อนงาน
ใช่ค่ะร้องไห้แบบว่าเสียใจมากแบบว่างานที่อยากเล่นมากๆแบบ festival ต่างๆก็คือต้องยกไปก่อนเลย
เออ
เออ
แล้วเรายกอย่างนี้มาแทบทุกปีเลยเพราะปีที่แล้วเราก็ป่วย
เออ
อืม
เออ
เลิศมาก
ไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
ปีนี้กี่งานนะคะเยอะสุดคือกี่งานปีนี้นับไหม
มันหยุดมาเป็น10วันแล้วค่ะแล้วก็มีแอบไปบ้างในบางงานที่อาจจะแบบไม่ได้มีร้องหลักเยอะแต่ว่าสุดท้ายไม่ค่อยรอด
อืม อืมอืม
ใช่
อืม
โบไม่คิดจะแบบว่าพักเพื่อรักษาแล้วมันหายขาดไปเลยเหรอเพราะเราเป็นทุกปีอ่ะ
มันต้องพักถ้าพักนี่ต้องพักตลอดชีวิตเลยนะคะ
เอาเหรอ
เรียกได้ว่าสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นทุนอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่าภูมิตกได้มากกว่าใช่
อ่า มันไม่มีตัวช่วยอื่นถูกไหมนอกจากแบบว่าแล้วแต่สถานการณ์หน้างานไปเลย
มันไม่มีตัวช่วยแต่ว่าถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าสามารถมีตัวช่วยได้ทันทีนะคะ
เข้าได้อีก มาอีก
เข้าได้อีก
เออ
ไม่แต่หมอเขาบอกไหมว่าอยากรักษาหายต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรา
จริงๆก็ปฏิบัติตัวตามสิ่งที่ นักร้อง ที่ดูแลเส้นเสียงควรจะทำอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
อืม
มันอยู่ที่แบบบางอย่างเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เช่นอาจจะมีควันอาจจะมี
อืม
smoke หรืออาจจะมีบุหรี่
เออเออ
อะไรเงี้ยเวลาเรารับเข้ามาแล้วมันไวต่อคนอื่นแบบไวต่อคนอื่น
เออ
เล็กน้อยแบบว่าช่วงหลังๆอาจจะเห็นว่าแฟนๆไปดูแล้วแบบว่า
ถ่ายคลิปเราใช่ไหม
อยู่ดีๆก็ไอขึ้นมาเลยตอนร้องอยู่แล้วไม่หยุดไอทั้งเพลงจนแบบว่า
เออเออ เออ
ทุกคนก็งงว่าไออะไรแต่แบบจริงๆแล้วเป็นแค่ ป้าผัดกะเพราเฉยๆ
อ่า
แล้วมันไอแต่แบบไอไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเซนซิทีฟกับควันกับอะไรอย่างงี้
อาการแบบนี้มัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาก
อาการแบบนี้มันทำให้เราทรมานไหมคะเวลาทำงานมันเหมือนแบบ มันไม่สุดอะ
นอกจากทรมานแล้วยังดูตลกด้วยค่ะพี่
ๆ
พี่ว่าพี่เขาก็แบบขำกันใหญ่แบบว่าเฮ้ยมันไอแต่ไอจริงมันหยุดไม่ได้
เออ
ซึ่งมันควบคุมไม่ได้เนอะ
เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างตอนนี้นักร้องก็คือว่าคือเป็นโดนเรื่องควันอะไรเป็นกันเยอะ
มีกันเยอะ
อืม
ใช่ค่ะ
เราได้แบบ
เรื่องควันบุหรี่เรื่องอะไร
เชื่อว่าตอนนี้เป็น season ของการที่นักร้องทั่วประเทศไทยกำลังจะป่วยเป็นกล่องเสียงอักเสบกันหมดเลยเพราะว่า
อืม
มันเป็นช่วงเหมือนใช่ด้วยความที่แบบมีฝุ่นแล้วก็อากาศเปลี่ยนแล้วก็รวมถึงการใช้เสียงเยอะในช่วง high season อย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ อย่างเรื่องแบบว่าควันในร้านอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเคยโดนแบบว่าเหตุการณ์แบบที่แบบว่าไปโดนแล้วแบบว่าไม่ได้เลยนะ
จริงๆจริงๆโดนค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าบางร้านก็เป็นการหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่บางที่เป็น outdoor แล้วก็อาจจะมีโซนสูบบุหรี่ที่ใกล้กับเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็จะมีบ้างที่ทางค่ายก็จะขอความร่วมมือแบบว่าบางทีถ้าเกิดโบขึ้นเล่นในระหว่างขึ้นเล่นขอแบบให้ไม่สูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าควันเนี่ยมันถึงจริงๆนะต่อให้มันมองไม่เห็นอะแต่ว่านักร้องไอจริงๆ
เออเออ เออ อืม อย่างตัวช่วยพวกยาพ่นหรืออะไรเงี้ยมันเรามีต้องพกติดตัวอะไรอย่างงี้ไหมโบ
จริงๆจริงๆมีค่ะแล้วก็จะ standby ไว้บนเวทีเลยแบบว่าถ้าสมมติไม่ไหวก็ฉีดบนเวทีเลยอย่างเงี้ยใช่เหมือนส่วนใหญ่คนที่ได้ดูโชว์กันบ้างก็จะเห็นมีอุปกรณ์ยังชีพอยู่ข้างหลัง
อืม เออ อ่ามีถุงยางชีพอยู่ข้างๆตัวตลอด
ใช่ถุงยังชีพก็จะมีน้ำมียาดมยาหม่องมีแบบที่ฉีดคออะไรอย่างงี้ค่ะ
เอออย่างนี้มันทำให้เราหน่อยไหมเพราะบางทีแบบอาจจะ
ใช่
continue เพลงแล้วแบบจู่ๆมันมีไอขึ้นเข้ามากวนอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆนอยนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่า บรรยากาศที่ผู้คนมารอดูอะมันก็ทำให้เกินที่จะนอยแล้วอะ
เออ
มันก็ต้องทำต่อในโชว์นั้นให้สมบูรณ์แบบที่สุดต่อให้มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม
เออ เออ